แล้ววันนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ ซึ่งใบนี้ค่ะสามารถถักตามได้นะคะ จากของ EP เก้าสิบห้า ได้เลยค่ะ ของทั้งตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็ฐานกระเป๋า แต่ว่าใบนี้ค่ะ ขนาดจะเล็กกว่าของ EP เก้าสิบห้า นะคะ และส่วนตรงขอบนี้ค่ะ ก็จะใช้ของ EP เก้าสิบหก มาปรับใช้กันนะคะ ก็ดูวิธีการถักจาก EP เก้าสิบหก ได้เลยเหมือนกัน ส่วนตรงตัวโซ่ตรงนี้ค่ะ เตยจะถักโซ่ที่เริ่มต้นนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบห้า โซ่ แล้วก็ถักรวมตั้งแต่แถวโซ่ขึ้นไปอีก สี่แถวถึงจะเก็บขอบเป็นลายแบบนี้นะคะ นี่ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ด้านในของตัวแม่เหล็กก็จะเป็นแบบนี้เลย โดยการดัดแปลงจากของ EP เก้าสิบหก มาเลยเหมือนกันนะคะ ส่วนฐานค่ะ นี่สังเกตฐานจะแข็งนะคะ เพราะว่าใน EP เก้าสิบห้า ค่ะ เตยจะทำเป็น สองแผ่นมาประกบ ดังนั้นมันก็เลยจะอยู่ทรงและฐานแข็งค่ะ ซึ่งใส่ของมันก็จะไม่ย้วยนะคะ ซึ่งขนาดตามนี้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ความกว้างจะอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ความหนาจะอยู่ที่ สี่ นิ้วค่ะ และความสูงนะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ ตามนี้เลย ใบนี้ค่ะจะใช้เชือกร่มนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ส่วนตัวสีเบจทองค่ะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าร้อย กรัมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวฝรั่งนะคะ และเข็มค่ะ ก็จะใช้เป็นเข็ม สี่ทับศูนย์ ของทิวลิปที่เป็นหัวสีทองนะคะ และส่วนของเชือกค่ะ ขนาดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า มิลนะคะ ยังไงก็สามารถถักตามกันได้นะคะ แล้วก็สั่งซื้อเชือกร่มได้ตามนี้เลย คือดีแฮนด์เมดนะคะ ขอบคุณค่ะ